ลิงอุรังอุตัง เป็นลิงที่มีรูปร่างคล้ายคน ไม่มีหาง แขนยาวแต่ขาสั้น และขาค่อนข้างเล็ก มีขนยาวหยาบรุงรังสีน้ำตาลแดง หูของมันเล็กมาก ตัวผู้จะมีถุงลมใต้คอหอยขนาดใหญ่ เมื่อมันโตเป็นหนุ่มเต็มตัว กระพุ้งแก้มจะเจริญห้อยย้อยเป็นถุงขนาดใหญ่เห็นได้ชัด คำว่าอุรังอุตังเป็นภาษามาลายู มีความหมายว่าคนป่า ลิงอุรังอุตังมีสองสายพันธุ์คือพันธุ์สุมาตราและพันธุ์บอร์เนียว พวกมันอาศัยตามป่าร้อนชื้นของเกาะบอร์เนียวและเกาะสุมาตรา อาหารของมันได้แก่ผลไม้ป่าชนิดต่างๆ โดยเฉพาะพวกที่มีรสขมและเปรี้ยวจะชอบมาก มันชอบกินตาอ่อนของพืช ใบไม้กิ่งไม้สดๆ และยังกินพวกแมลง ไข่นก จิ้งจก สัตว์เล็กอื่นๆได้อีกด้วย ทุเรียนเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่อุรังอุตังชอบมาก พวกมันชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ และเคลื่อนที่ไปมาด้วยการห้อยโหนโยนตัวจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง พวกมันกินน้ำโดยใช้ปากก้มลงดื่มโดยตรง เวลาลงมาบนพื้นดินส่วนใหญ่จะใช้ทั้งสี่ขาในการเคลื่อนไหว แต่บางทีก็ใช้สองขา พวกมันชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง มีการสร้างรังนอนบนคบคาไม้ มีนิสัยเชื่องไม่ดุ แต่เมื่ออายุมากมักจะดุ อาจมีอันตรายจึงไม่ควรไว้ใจ ปกติลิงอุรังอุตังตัวผู้จะอยู่ตัวเดียวไม่ยุ่งกับตัวเมีย พวกมันมีอายุยืนถึง 40 ปี โดยลิงอุรังอุตังจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวพร้อมผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุ 10 ปี ตั้งท้องนานประมาณ 250-275 วัน ออกลูกครั้งละ 1 ตัว ลูกจะหย่านมแม่เมื่ออายุประมาณ 1 ปี ขนาดและน้ำหนักของลิงอุรังอุตัง ตัวผู้จะมีน้ำหนัก 75-100 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียมีน้ำหนัก 45-68 กิโลกรัม